เรื่อยๆนะครับ มีช่วงปลายปีที่อาจจะแผ่วไปหน่อย เพราะว่าช่วงปลายปีคนจะไปเที่ยวกันมากกว่านะครับไปเป็น
ค่ะ <laughs> ไม่อยากซื้อแล้ว <laughs>
ไม่ใช่ไม่อยากก็คือเป็นคนละมูดกันนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงหลักๆก็คือช่วงเดือนตุลาพ
อือฮึ
ฤศจิกาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อืม คือพูดง่ายๆตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่มีสนใจอยู่แล้ว
ครับ
อยากจะทั้งซื้ออยู่เองหรือว่าอยากจะลงทุนใช่ไหมคะ ก็จะรีบมาเดินหาซื้อในช่วงนี้
ครับ
แล้วก็อาจจะแบบเป็นของขวัญสำหรับตัวเองในช่วงสิ้นปีด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าของขวัญของตัวเองของขวัญให้ลูกของขวัญให้ใครก็ตาม
อืม ค่ะ
นะครับเป็นนาทีทองนะครับก็งานนี้ก็ถึงวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าสองทุ่มยังมีเวลามาได้
ค่ะ ยังมีเวลามาได้นะคะ ถือว่าถ้าหลุดจากช่วงปีนี้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
คุณกวีพันธ์มองว่าบรรยากาศของปีหน้าเอาเอาแค่ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย คิดว่าตลาดบ้านจะไปยังไงคะ ราคามันจะแตกต่างไปกว่านี้ไหม จะขึ้นไหม จะลงอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
ขึ้นไหมคงคงยังไม่ได้ขึ้นรุนแรง
ค่ะ
นะครับลงลงผมคิดว่าคงไม่ลง
อืม เพราะเห็นว่าช่วงนี้
นะครับดูแล้ว oversupply ก็ไม่ได้มี
ราคาวัสดุก็จะขึ้น
มากขนาดนั้นอ่ามันจะมันจะปรับตัวตามราคาวัสดุต้นทุนซะมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าปัจจัยหลักคงเป็นการเมืองนะครับคือถ้าไม่ได้ถ้าการเมืองยัง
ค่ะ ยังนึ่งๆๆๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ยังอยู่อย่างนี้ก็โอเคครับก็ยังคนก็ยังอ่าไปได้เรื่อย
อืม ค่ะ เหมือนกับบรรยากาศเองมันก็พาไปทำให้คนเนี่ยอยากจะซื้อบ้านซื้ออะไรต่างๆมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ตกแต่งบ้านวัสดุก่อสร้างอะไรก็จะขายดีราคาก็อาจจะปรับเล็กน้อย
ก็ดีครับ ใช่
มันก็มากระทบกับผู้ประกอบการด้วยเหมือนกัน
ครับ
ถ้าหากว่าจะไปซื้อปีหน้ากับซื้อปีนี้เนี่ย ซื้อปีไหนดีกว่ากัน
ผมว่าซื้อปีนี้ก็ดีนะครับ
อัตราดอกเบี้ยอะไรก็ยังยังถูกอยู่
อย่างที่ อัตราดอกเบี้ยก็ก็ยังถูกแน่ๆปีหน้าไม่แน่ใจขึ้นไหมอาจจะไม่เยอะนะครับ
ค่ะ ใช่เพราะเห็นบอกว่าดอกเบี้ยนโยบายก็จะขึ้นแล้ว
แต่ช่วงนี้เนี่ยโครงการออกมาเยอะนะครับโครงการที่เปิดตัวใหม่ๆเพราะเราก็มีสิทธิ์เลือกห้องที่ดีๆ
อืม ค่ะ อืม
ได้นะครับพอไปปีหน้าอาจจะห้องดีๆอาจจะ
ค่ะ ไม่เหลือแล้ว
อาจจะน้อยลงไปนะครับนะปีหน้าก็อาจจะมีโครงการออกมาใหม่แต่ว่าผมคิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ที่ดี
ค่ะ ค่ะ อืม เพราะอย่างน้อยๆ ปีหน้าเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ย เท่าที่ทราบ
ครับ
คอนโดก็จะเยอะขึ้น
ครับ
ถูกไหมคะ โดยเฉพาะตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ย ราคาก็อาจจะไม่ได้อย่างในปัจจุบันนี้แล้วถูกไหมคะ
ครับ ครับ
เพราะราคาช่วงนี้เนี่ย คุณกวีพันธ์ก็ยังต้อง confirm สักครั้งหนึ่งแล้วกัน ว่าน่าซื้อหาจริงๆ
อ๋อน่าซื้อครับช่วงนี้นะครับคือราคาลงไหมผมคิดว่าไม่
<laughs> ค่ะ ไม่ลงแล้ว
ไม่ลงแล้วล่ะครับครับ
เพราะการแข่งขันสภาพตลาดปัจจัยต่างๆเนี่ย มันก็จะทำให้ราคากลไกราคาขึ้น
ที่เรียนว่าไม่ลงเพราะส่วนใหญ่ผู้ประกอบการปัจจุบันที่ออกโครงการได้เนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการที่มีฐานะการเงินที่ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับถึงแม้จะขายอาจจะสมมุติว่าสถานการณ์ไม่ดี
ค่ะ
ชะลอตัวลงไปหน่อยเขาสามารถที่จะเขาเรียกอะไรสถานะการเงินดีเพราะฉะนั้นเขาเก็บไปได้เพราะฉะนั้นราคาลงไหมไม่ลงหรอกครับแต่ว่าราคาเพราะฉะนั้นช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่น่าจะรีบออกมาซื้อ
อืม ค่ะ อืม
โดยเฉพาะช่วงนี้ที่เขาอยากจะโปรโมชั่นกันเยอะๆเต็มที่เลยเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีมาก
ค่ะ แล้วคิดว่างานนี้เนี่ย งานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ ยี่สิบสาม เนี่ย
ครับ
จะ มียอดขายสักประมาณเท่าไหร่คะ
เราคาดว่าจบงานแล้วก็หลังจากรายได้ที่มาจากงานเนี่ยน่าจะประมาณสัก
ค่ะ
สามพัน ล้านนะครับ ตอนนี้ก็ดูค่อนข้างดีครับ
อือฮึอันนี้ยังไม่รวมหลังจากอีกสองเดือนที่เหลือใช่ไหมคะอืมโหถือว่า
ครับ ครับ
สามพัน ล้านนี่นับว่าเป็นเรียกว่าไงเดียพูดไม่ถูกเหมือนกันนะคะแสดงว่าตลาดอสังหาก็ยังเติบโตอยู่สำหรับปีนี้นะคะค่ะดิฉันรบกวนคุณกวีพันธ์พาชมงานสักนิดดีกว่าดีไหมคะค่ะท่านผู้ชมครับไปชมงานกับดิฉันเลยนะคะเดี๋ยวจะให้คุณกวีพันธ์ให้เกียรติพาชมค่ะเชิญค่ะ
ครับ ได้ครับได้ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของงานใช่ไหมคะที่เต็มไปด้วยบูธเหมือนกัน
ครับ อ่าโซนนี้จะเป็นโซนคอนโดค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ปีนี้ก็ถือว่าเต็ม ค่ะ
เนี่ยคอนโดรูปแบบใหม่ๆ
อือฮึ ค่ะ
สวยๆ
อือฮึ
เยอะ
เราแบ่งเราแบ่งโซนกันยังไงคะข้างบนเป็นคอนโดหรือเปล่าคะหรือว่าแล้วแต่จับฉลาก
ปกติไม่ได้ไม่ได้แบ่งครับแล้วแต่จับฉลากนะครับ
จับฉลาก ค่ะปีนี้นี่เรามีตกแต่งประกวดตกแต่งบูธด้วยไหมคะ
มีครับ มีทุกปี แล้วก็มีประกวด
อืม
Miss Miss House and Condo
เนี่ยตรงนี้ดิฉันสนใจมากเลย
ครับ ปีนี้ก็จัดประกวดค่อนข้างใหญ่
<laughs> ปีนี้แหวกแนวมากค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็คงต้องขอขอบพระคุณคุณกวีพันธ์มากเลยนะคะที่อุตส่าห์ให้เกียรติให้ทั้งสัมภาษณ์แล้วก็พาชมงานนะคะค่ะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปชมงานกันต่อแล้วกันนะคะยังมีบรรยากาศที่เรียกว่าคึกคักสำหรับงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ยี่สิบสาม ค่ะ